สวัสดีค่ะ ชื่อพลอยนะคะ วันนี้พลอยมีปัญหาใต้ตาคล้ำค่ะ ก็เลยมาปรึกษาคุณหมอที่นิติพลคลินิก คุณหมอคะพลอยมีปัญหาใต้ตาคล้ำค่ะ คือกลบคอนซีลเลอร์ยังไงก็คือไม่มิดค่ะ วันนี้ก็เลยมาปรึกษาคุณหมอค่ะ
ค่ะ เรื่องของร่องใต้ตานะคะ เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นตามวัยเลยค่ะ แล้วมันก็จะชัดมากขึ้นทุกปี ทำให้รู้สึกดูโทรม แล้วก็ดูใต้ตาคล้ำดังนั้นของทางนิติพลคลินิกเราเนี่ย
อืม
เราก็จะใช้ Duo Technique ค่ะ
ค่ะ
เป็นเทคนิคในการฉีดฟิลเลอร์นะคะ ก็คือเราจะดูแลในทุกชั้นผิวเลย ก็คือเริ่มจากชั้นกระดูกนะคะ เราก็จะวางฟิลเลอร์อยู่บนชั้นกระดูกเพื่อเสริมในส่วนกระดูกที่ทรุดไปนะคะ ถัดมาจะเป็นชั้นไขมันนะคะ ก็จะทำให้ชั้นไขมันเนี่ยดู firm ขึ้น แล้วก็ทำให้ร่องเนี่ยเริ่มดีขึ้นนะคะ และในชั้นบนสุดเนี่ยเราก็ใช้ฟิลเลอร์นะคะ ตัวที่เป็นเนื้อบางเบานะคะ ทำให้เกิดความเนียน วาว แล้วก็ดูฟูค่ะ
อืม
ในส่วนของเข็มนะคะ ของเราก็จะเป็นเข็มทู่นะคะ
ค่ะ
ซึ่งข้อดีก็คือจะทำให้ไม่บาดเจ็บต่อเส้นประสาทแล้วก็เส้นเลือดค่ะ ผลหลังฉีดทันทีนะคะ ก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าร่องใต้ตาดูเต็มขึ้นนะคะ แล้วก็ร่องแก้มก็ดูเต็มฟูขึ้นมาละมุนมากๆค่ะ